ทุกท่านนะคะว่าผม omexgamer นั่นเองวู้ฮู้ วันนี้นะครับเราในเกม Island นะครับคุณผู้ชม ซึ่งเกมนี้นะครับเป็นเกมเหมือนกับ Skywars นั่นแหละครับ แต่แค่เป็นเกมแนวเอาชีวิตรอด นี่ไง เก็บ ปลูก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  ปลูกสิทำไมไม่ปลูกอ่ะ เกมนี้เพิ่งเป็นเกมที่ผมเพิ่งเจอใหม่นะ ไม่รู้ว่าอันนี้มันจะปลูกได้อีกหรือเปล่า แต่ทำไมผมปลูกไม่ได้ ชึบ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  ชึบ ทำไมผมเปิดไม่ได้เนี่ย โอเคช่างมันเถอะครับ เราลองไปดูที่แมวกันเถอะ ไม่ เฮ้ย เจ้าข่าวเพชร เมาส์ โอเคไอเมโนแคร์เลเวลแปดไปกันต่อเหอะ เออ Locating Island นะครับ Flying to the hub ไปที่ hub กันเถอะ Downloading Island ซึ่งเกมนี้เป็นเกมถือว่าค่อนข้างดาวน์โหลดนานนะคะคุณผู้ชม ไอหุดหินเถอะ หาหินแถวๆนี้ก็ดีกว่า เอ๊บมันต้องอยู่แถวๆนี้สิ เอเอ้ย หินก้อนใหญ่ไม่ใช่ โหเอ้ยจำได้ว่าแร่เหล็กมันอยู่แถวๆนี้นี่นา มันไม่ช่วยอะไรเลย ทีนี้แล้วก็เราจะหาเหล็กยังไง ทีนี้ แล้วใครรู้เรื่องราวเกี่ยวกับเกมนี้ก็มาคอมเมนต์กันได้ด้วย อุ๊ย นั่นมันอะไรน่ะ เอ้ย ไม่มี ว้าว นี่มันทุ่งแร่เหล็กนี่ แล้วเข้ามาขุดเร็ว แต่ทำไมขุดไม่ได้อะ โอ้ขุดได้ละ ต้องซูมเข้ามุมมองของคนที่หนึ่งก่อนนะครับ ค่อยขุด หลายคนน่าจะรู้นะ เพราะว่า ผมเพิ่งได้เล่นเกมนี้นะครับขุดต่อ ขุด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  เย่ ขุดหินดีกว่าครับคุณผู้ชม แล้วก็ลิง เราลองไปที่ประตู Nether Portal ตรงนู้นเถอะ เตรียมขวาไว้เลย เผื่อมันอาจจะเป็นจุดประจนภัยก็ได้ เดี๋ยว Seed Catalyst New Shop เออไม่มีเงิน งั้นเราลองไปที่ประตูตรงนู้นกันดีกว่า ว่ามันคืออะไร ชึบ Locating Iceland เราจะไปที่เกาะแต่ทำไมมันโหลดนานจัง รีบโหลดสิ Two thousand years later เฮ้ย เย้อะ ไม่ จู่ๆมันก็ดัน เฉยเลย ดูซิเราสามารถค้าอะไรได้แล้วบ้าง การไม้ ด้วย ชึบ ทำไมเราไม่สามารถ เอ้ย oak sapling สองอัน จากนั้นก็ นี่เจ้าวัวนายอยู่ตรงนี้ก่อนนะ เดี๋ยวฉันไปตัดต้นไม้ก่อน กลิ้ง เย่ แล้ว crafting table มันทำอะไรได้เนี่ย ตรงนี้ก่อน เชฟ backpack ตึง ตื้อดื้อดื้อดื้อแต่ง ฮึบ open อู้ อืม เราต้องการดาบ tools อืม เราต้องการดาบก่อน ไปไปกันเถอะ ก่อนอื่นเราต้องตัดต้นไม้เยอะๆเลย แต่ขวานทำไมมันเข้าขวานอันนี้อันเดียวล่ะ ผมเริ่มเบื่อขวานเหล็กอันนี้แล้วนะ Stone Axe Crafting Ripe เย้ ยิบ ครึ่ง เราต้องการ wood และ stone ตัดต้นขอตัวไปฟาร์มตัดต้นไม้ก่อนละกันนะครับ อะอะไรเนี่ย อุ้ยเมื่อกี้เราเจอเกาะใหม่นะครับ อยู่ตรงนู้นนี่เอง นั่นหมายความว่าเราต้องไปสำรวจตรงนู้นใช่ไหม แล้วเบอร์รี่มันปลูกยังไงเนี่ย เราจะให้ฟู้ดมันเลยแล้วกัน เย่ไป ไปกันต่อนะครับคุณผู้ชม สองนิ้ว โอ้ไม่เกิดอะไรขึ้นเลย ไป ไปที่อื่นกันเถอะ ผมอยากจะไปสู้กับพวกมอนแล้วอะเออ ที่นี่มันน่าเบื่อเกินไปอะครับคุณผู้ชม ผมจะสู้กับพวกมอนสตง monster slime สลง อะไรต่างๆนะครับ เตรียมขวานไว้เลย แต่เรามีแค่ขวานอันนี้ อืม Adventure คืออะไรอะฉันจะ อะไรมันสามารถทำให้นายถึงตรงนี้เนี่ย อ้อ อ้อ ที่นี่ที่ไหนกันเนี่ย โอ้ มีสลามด้วย เราจะใช้ขวานนี่แหละตีพวกมัน เราต้องยุ่งกับสีเขียวนะครับ จำได้ว่าเพื่อนเคยเล่นแล้วบอกว่าอย่าไป เดี๋ยวใช้อันนี้ตีไม่ได้เหรอ อันเนี้ย ไม่ได้ โอ้ ให้ตายเหอะ อันนี้น่าจะเหมาะกับการเป็นฟาร์มขวานหินนะ ขดไม่ได้ เราต้อง กลับแล้วล่ะ ตีสลาไม่ได้สักทีเนี่ย ปัญหา โอ้ โฮมกลับบ้าน เอากลับไม่ได้ อ้าวตรงนู้นนี่ ยานี่แน่ โอ้ย สลามพวกนี้นี่ก็ ไม่ได้เลยจริงๆ เราต้องหาประตูกลับบ้านก่อนครับคุณผู้ชม อ่ะ น่าจะใช่ประตูนี้ Flying to your island วันจะกลับไปถึงบ้านได้ โอ้แทบแย่นะ ดูดิได้อะไรมาบ้าง Flow ไม่ เราต้องการสุดอันนี้ ต้องการมาเยอะๆเลยอ่ะ งั้นผมขอขอขอตัวไปฟาร์มไม้ก่อนละกัน โอ้ย จะได้อยู่แล้วเชียว เดี๋ยว ทำไม ฉันไม่สามารถวางเบอร์รี่ได้ตรงนี้อ่ะ อืม skills อืม วางสิวาง แป๊บนึง ลองดู backpack ก่อน เฮ้ย แป๊บนึง หรือว่ามันต้องปลูกข้าว backpack อันนี้ แล้วทำไมมันปลูกไม่ได้เนี่ย เกิดอะไรขึ้น โอ้ย ทำไมเราปลูกข้าวไม่ได้ครับคุณผู้ชม ทำไมเนี่ย ทำไมเราปลูกข้าวไม่ได้ครับ เอาเป็นว่าเรารีบตัดต้นไม้เถอะครับ เพราะว่าตอนนี้เนี่ย เราเหลือแค่อีกไม่กี่อย่างเราจะสามารถฟาร์มพวกนี้ได้ละ ผมเดี๋ยวผมก็ไปหาวิธีใน YouTube ดีกว่าดีปะว่าทำไงถึงจะปลูกข้าวได้ อืม ไม่ farming Who is buying every corpse? หืม เออ ไม่ช่วยเลย Farming ไม่ใช่ อ๋อ เราต้องการสิ่ง เราต้อง เฮ้อ ช่างมันเถอะ เราไปอีกที่หนึ่งดีกว่า ฮึบ craft เยี่ยม หรือว่าเราต้องทำแบบนี้ก่อน นี่ นี่ หรือว่ามันต้องปลูกตรงไหนเนี่ยครับ ข้าว ข้าวมันทำอะไรได้ โอ้ my god โอ้ my god เพื่อนทำไมเราไม่สามารถทำแบบนี้ได้อะโอเค นะ ผมไม่อยากให้คุณผู้ชมเบื่อ เพราะฉะนั้นเราไปฟาร์มสเลมี่กันดีกว่าครับ Flying to the hub ตึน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  Backpack ว้าว เจอเซนไปด้วย กอสลามเข้าไป มาแล้ว ไหน โอ ดับเบิลยู โอ อ่าฮะ แกนี่เอง แกคือใครเป็นคนที่มาด่าฉันในนั้นเกมนั้นไง คนที่ชื่อว่า โอ ดับเบิลยู โอ นะครับ เคยด่าผมในเกม Wacky Wizard ครับ ตีได้ไหม ตีได้ ตีได้เข้าทีละสิบ แต่เลือดดันเป็นร้อย นี่เน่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 โอ้ย สองลุม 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 สองลุมเหรอ สองลุมเหรอ เยี่ยม อืม อืม มา นี่สิ มานี่สิ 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 เดี๋ยวจะเตะให้กลายเป็นลูกบอลเลยสลามเลย อืม อืม ว้าว นั่น บอสซิลมอนสลามคิง ตอนนี้ทุกคนก็จะฆ่ามันได้อยู่แล้ว โอ้ย เราก็ต้องไปซิลมอนสลามคิง ซิลมอนสลามิงคิง เย่ตีมันต่อครับคุณผู้ชม อย่าให้เหลือ โอ้โห ตีนัดเดียวเอาผมกระเด็นเลย เอาผมกระเด็นเลย อืมอืม เอานี่ไปกิน เอานี่ไปกิน เฮ้ย เอ้ยเอ้ยทำแบบนี้ครับคุณผู้ชม วิธีการฟาร์ม <laughs> Slime King Slimy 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 slime slime อึบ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 เยี่ยม วู้ สติ๊กเกียร์ฆ่าบอสได้แล้วหนึ่งตัวครับ ที่เหลืองั้นผมขอทำการฟาร์มหินตรงนี้ก่อนละกัน อ้าวขุดไม่ได้ ช่างมันเถอะ อย่า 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 โอเคครับ Slime King จะแตกแล้ว Slime King จะแตกแล้ว อืมอืม โอ้ยโอ้ยโอ้ย โอ้ย อันเกมนี้ก็ผู้สร้างเดียวกับคนที่มีชื่อว่า กับคนที่สร้างเบสวอลด้วยนะ เยี่ยม เสร็จ เอ้ย นั่นอะไรนะ ฮึบฮึบ ไป อีกสิบสามนาทีครับคุณผู้ชม อ๋อ ข้าวต้นไม้ดีกว่า ไป เรากลับกันเถอะ หรือไม่ก็ตีพวกลูกกระจอกพวกนี้ โอ้ คนนี้ไม่ถอนทอ นี่ไง นี่ไง ฮ่า เสร็จละ เยี่ยมปะ กลับไปที่บ้านกัน อยากจะกลับบ้านจะแย่แล้ว โอ้ย ชึบ ได้กลับบ้านสักที หลังจากที่เราผจญภัยมากันนานนะครับสำหรับใครที่ชอบนะครับ ก็อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กด subscribe และอย่าลืมกดกระดิ่งเพื่อเป็นการแจ้งเตือนที่ผมลงคลิปใหม่ๆด้วยนะครับสำหรับวันนี้ผมขอตัวลาไปก่อน บ๊ายบาย